เนียนเหมือนใส่ฟิลเตอร์เลยอ่ะ อันนี้เรื่องจริง แป้งเนียนเกินนะ ดังเดิงหายหมด
Yeah.
มะปรางก็จะลงเป็นแป้งผสมรองพื้นของโซลาตัวนี้เลยค่ะ เขาชื่อรุ่นว่าโซลาคอลลาเจนฟาวเดชั่นพาวเดอร์ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกค่ะ อันนี้มะปรางใช้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะ คือคอลลาเจนเนี่ยเขาก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกระชับนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ด้วย เวลาใช้นะคะมะปรางก็จะแตะพับแบบนี้นะ แล้วก็มาวนที่มือก่อน เพื่อให้แป้งเนี่ยมันไม่ติดพับมากเกินไปนะคะ กดๆไปเลยนะคะนี่
비추는 이 세상을 봐.
เนียนแบบเนียนเหมือนใส่ฟิลเตอร์เลยอ่ะ อันนี้เรื่องจริง คนผิวมันเนี่ยก็ใช้ได้เพราะว่าเขาคุมมันดีนะ กันน้ำกันเหงื่อติดทนทั้งวัน ให้ดูความเนียนทุกคน คือมันเนียนเวอร์วังมากดูดิ แล้วก็ไม่หนักผิวเลยนะคะ ทุกคน เป็นแป้งผสมรองพื้นที่เบาจริงๆนะ สิวคือแบบกริบจริง กริบจัง ดีมากเลยอะทุกคน ใช้แล้วหน้าไม่เทา แล้วก็หน้าแบบดูไม่หมองด้วยนะดูดิ อันนี้มะปรางใช้เบอร์หนึ่งนะคะ หน้าพอดีกับคอมากๆนะ แป้งเนียนเกินนะ ดังเดิงหายหมด เสร็จแล้วค่ะทุกคน ลุค Makeup Everyday Version Update ของมะปรางนะคะ เป็นยังไงบ้างชอบกันไหมนะลุคนี้ บอกเลยว่าลุคนี้เนี่ยเราเน้นไปที่งานผิวเลยนะ ดูดิ ผิวคือเนียนสวยมากๆนะคะ แบบไม่ใช้รองพื้นเลย
하루가 도.
Sola.